สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับพี่น้อง วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแมงกะพรุนน้ำมันงานะครับพี่น้องครับ วัตถุดิบของเฮาก็สิมีน้ำมันงา 3 ช้อนโต๊ะพี่น้อง น้ำตาลทรายเคิ่งช้อนโต๊ะ พริกเผา 20 กรัมนะพี่น้องนะครับ ซีอิ๊วขาวเคิ่งช้อนโต๊ะ งาดำ 2 ช้อนโต๊ะ คั่วหอมๆใหม่ๆนะพี่น้องนะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง อันดับแรกของเฮาก็สิเอาน้ำมันงาเทลงไปเลย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเคิ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเคิ่งช้อนโต๊ะ พริกเผาพี่น้อง <coughs> พริกเผา 20 กรัมนะพี่น้องนะ คันพี่น้องกะบ่ถืกพี่น้องก็เอาช้อนกินข้าวเฮาพี่น้อง ช้อนหนึ่ง ตวยลงไปแล้วก็ตักลงเลย งาดำพี่น้อง งาดำคั่วหอมๆนะพี่น้อง 2 ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะคืออีหยังติพี่น้อง ช้อนกินข้าวเฮานี่แหละพี่น้อง สูตรนี้สิเฮ็ดสำหรับแมงกะพรุนโลหนึ่งนะพี่น้องนะ 1 กิโล บ่เป็นหยัง นี่พี่น้อง สีสันของมันสิเป็นประมาณนี้ หลังจากที่เฮาคนเข้าที่แล้วพี่น้อง นี่คือแมงกะพรุน 1 กิโลนะพี่น้องนะ ผมต้มโดนโพดมันเลยหด ต้มหลายหดหลายนะครับพี่น้อง แมงกะพรุน แต่สำหรับส่วนตัวผม ผมก็มักแบบประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมบ่มักแบบนุ่มๆปานใด ผมมักแบบกึดๆกึดๆสุกๆ โอ้ พี่น้อง แดงดีครับ พริกเผาของเฮา ใส่กับน้ำมันงา มันสิออกรสหอมนะพี่น้องนะ มันรสออกกลิ่นหอมนะพี่น้อง ออกกลิ่นหอม หอมงา หอมน้ำมันงา โอ้ พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมสิถ่ายคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ฝากติดตามรับชมคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ ทุกการคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ